สิวเม็ดใหญ่แบบนี้มันสามารถทำลายเช้าอันสดใสของคุณได้เสมอเลยอะโอ้ไม่นะทำไมมันใหญ่แบบนี้อะ แบบนี้จะทำยังไงดีนะ โอ้ฉันรู้แล้วฉันต้องใช้เครื่องดูดสิวหน่อยแล้วล่ะ มันจำเป็นจริงๆเหรอเนี่ยทำไมมันสกปรกแบบนี้ยังไงฉันก็ต้องจัดการมันอยู่แล้วอะเดี๋ยวเข้าเถอะเอ้ยนี่มันน่าขยะแขยงจังเลยอะ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที โอเคไหนมาดูหน่อยสิอ๋อเยี่ยมเลยอะ
Oh.
ตอนนี้ผิวของฉันก็จะเรียบเนียนมากเลยนะเนี่ยนี่เพื่อนรักตอนนี้ตาเธอแล้วนะ ว้าวเยี่ยมเลย จริงด้วยเนี่ยมาดูฝีมือของมันหน่อยสิ เออ ไม่นะ ตอนนี้ถึงเวลาที่พวกเราต้องมาตัดเล็บกันหน่อยแล้วล่ะ ดูเหมือนมันจะมีอะไรติดเต็มเลยนะเธอดูนี่สิจ๊ะ เดี๋ยวเราต้องใช้กรรไกรตัดเล็บกันหน่อยแล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะเราต้องจัดการเรื่องนี้ได้แน่นอน ว้าวนี่แหละงานสุดพิเศษของฉัน
Oh.
ดูสิ่งสกปรกพวกนี้สิเดี๋ยวมาเริ่มงานกันเลยดีกว่านะ นี่มันงานง่ายๆ ตอนนี้ต้องมาดูแลเล็บกันหน่อยแล้วล่ะ ฉันจัดการสะอาดเรียบร้อยแล้วล่ะเยี่ยมเลยโอ้มันดูดีมากเลยคุณช่วยตัดมันหน่อยได้ไหมคะว้าววันนี้ฉันโชคดีมากเลยอ่ะ
Oh.
งำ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  เรียบร้อยแล้ว แต่นี่ยังไม่เสร็จหรอกนะคะเรามาทาเล็บกันหน่อยดีไหมคะ
Oh.
โอ้ฉันชอบ challenge นี้มากเลยอ่ะอ๋อจริงด้วยใช่แล้วเธอต้องชอบเล็บแบบนี้มากแน่นอนมานี่เลยนะจ๊ะที่รักมั่วมั่วมั่ว ฉันก็ทำได้ดีเหมือนกันนะเนี่ยเหมือนเคยเลยอ่ะ ฉันชอบมันมากเลยค่ะคุณเก่งมากเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
Wow.
โอ้สวัสดีค่ะเดเร็ก ว้าวหน้าคุณไปโดนอะไรมาคะเนี่ย สวัสดีครับคอนนี่คุณหมายถึงอะไรเหรอ ไม่ต้องมาคุยกับฉันเลยนะเจ้าพวกขี้แพ้ โอ้นี่เป็นต้องเป็นเพราะขนจมูกฉันแน่เลยอ่ะ ว้า ใช่แล้วเราต้องมาจัดการกับคนพวกนี้กันหน่อยแล้วล่ะยังไงฉันก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วไม่งั้นสาวๆต้องเลิกคุยกับฉันแน่เลย
Wow.
เย้สุดท้ายเราก็ได้ออกผจญภัยสักทีนะ อ๋อแต่ฉันไม่อยากไปเลยอะเหมือนว่าเดเร็กจะเป็นคนที่กล้าหาญมากเลยนะเนี่ย ตอนนี้แบ็คมันอุ่นมากเลยอะ
Oh, wow.
เอ๊ะทำไมมันเหนียวแบบนี้เนี่ย เออทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยนะ ว้าวดูของพวกนี้สิ
Yeah.
1 2 3ฉันว่าแค่นี้คงพอแล้วล่ะ คราวนี้คอนนี่ต้องจำฉันได้แน่นอน โอ้แป๊บนึงนะคะ เดเร็กออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอมีแฟนใหม่แล้วเหรอเนี่ย การดูแลฟันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะ สวัสดีครับคุณหมอ ดูนี่สิครับ ผมมีปัญหานะครับ อุ๊ยตายแล้วไม่ต้องห่วงนะครับ อุปกรณ์เครื่องนี้จะช่วยคุณได้แน่นอนเลยครับ โอ้ใช่แล้วล่ะ เดี๋ยวบอกให้ดีนะเจ้าฟันน้อยฉันมาจัดการเธอแล้วล่ะ โอ้ไม่ต้องกลัวนะครับ มันไม่เจ็บหรอกครับ เดี๋ยวเข้าฉันจะทำความสะอาดเธอเอง โอ้นี่มันน่ากลัวมากเลยอะ เฮียวได้ทำจะหนีพ้นแล้วนะ เร็วเข้าออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะเธออยู่ไหนกันเนี่ย <laughs> ตอนนี้จับเธอได้แล้ว <laughs> โอ้โอ้โอ้ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะ โอ้ ไม่นะฉันเก็บพระพวกนี้ไว้ตั้งหลายปีอะ เร็ว แหมฉันก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณครับคุณหมอ ไม่ต้องขอบคุณผมหรอกครับ คุณไปขอบคุณแปรงสีฟันพวกนั้นดีกว่านะ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้อาบน้ำในตอนเช้าแบบนี้อีกแล้วล่ะอ๋อไม่นะฉันลืมดูแลขาของฉันไปเลยโชคดีเนี่ยฉันจะเอาแว็กแบบนี้มาด้วยอะถ้าพวกเรามีอุปกรณ์แบบนี้เราต้องจัดการขนพวกนี้ได้แน่นอนอ๋อก็ได้ฉันช่วยเธอจัดการเรื่องนี้เองนะ เอ้ายังไงฉันก็ไม่มีทางเลือกอยู่แล้วนี่นา จับให้ดีนะรอรี่มันต้องเจ็บมากแน่เลย เยี่ยมเลยตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว มันดูดีมากเลยอ่ะเหมือนเธอเลยนะเนี่ย ว้าวนี่ขนของฉันยาวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้สวัสดีจ้าเธอช่วยฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ว้าวฉันลองดูก็ได้นะคะ เอ้ยดูหนวดยาวๆของฉันสิคะ ไม่ต้องห่วงนะคะเครื่องนี้ช่วยคุณได้แน่นอนค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะอย่าขยับเลยล่ะค่ะ มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย ตอนที่ขนของคุณขึ้นผิดที่ผิดทางนักรบคนนี้พร้อมจะช่วยคุณอยู่แล้วล่ะ เราต้องมาลองใช้ทักษะนี้กันหน่อยแล้วล่ะ โอ้จัดการยากนักใช่ไหมฮะ นายต้องเจอกับคมดาบของฉันหน่อยแล้วล่ะไฮยา นี่แหละชัยชนะของฉันแค่นี้ขนพวกนี้ก็ร่วงหมดแล้ว ว้าวคุณก็เก่งเหมือนกันนะคะเนี่ยขอบคุณมากเลยนะคะยินดีเสมอเลยค่ะ การมาเดทเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากเลยอ่ะ วันนี้ฉันเหนื่อยจังเลยอ่ะโอ้ไม่นะไม่ไม่ฉันจะปล่อยคนฉันในสภาพแบบนี้ไม่ได้เธอเอ้ยเร็วเข้าเราต้องลองใช้อายไลเนอร์แบบนี้กันหน่อยเย้คราวนี้ฉันรอดแล้วมาแปะอีกข้างกันเลยดีกว่านะ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะ เรียบร้อยมันต้องแบบนี้สิ สวัสดีค่ะขอโทษที่ฉันมาสายนะคะ ว้าวฉันทนไม่ไหวแล้วว่า คุณดูดีมากเลยนะครับเนี่ย ตอนนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วล่ะงั้นก็ปล่อยเลยแล้วกันนะ โอ้ โอ้ไม่นะสกอตเทปของฉัน มันก็เป็นแค่แอปอะค่ะอย่าไปสนใจเลยนะคะเฮ้คุณจะไปไหนอะคะ โอ้ยเทปอันนี้มันไม่ช่วยฉันเลยอะ สาวๆทุกคนก็คงอยากจะสวยกันอยู่แล้วล่ะนะแล้วพวกเธอก็อยากจะมีปากใหญ่ๆด้วยลอรี่ก็เหมือนกันแหมเดี๋ยวนี้มันจัดการง่ายมากเลยนะเราต้องมาใช้เครื่องนี้กันหน่อยแล้วใช่ฉันเองแหละอ้าวไหนมาดูหน่อยสิมันไม่ได้เป็นแบบที่ฉันคิดไว้เลยอะเครื่องนี้ไม่เห็นจะ work ตรงไหนเลยอะฉันต้องจัดการกับปากของฉันหน่อยแล้วล่ะ แล้วถ้าฉันลองแบบนี้ดูล่ะว้าวนี่มันใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยใช่แบบนี้มันไม่ได้เลยนะแค่กลางๆก็น่าจะพอแล้วล่ะ ดูดีขึ้นเยอะเลยอะ
Wow.
โอ้จริงด้วยมันต้องแบบนี้สิ
Yeah.
บางครั้งกิจวัตรประจำวันยามเช้าก็น่าเบื่อเหมือนกันนะ โชคดีนะที่คุณสามารถใช้ฟองน้ำแบบนี้ช่วยแต่งหน้าได้ด้วยอ่ะฉันยินดีช่วยเสมอเลยล่ะก่อนที่เราจะใช้มันเราต้องราดน้ำใส่มันก่อนนะโอ้ฉันชอบอาบน้ำมากเลยอ่ะสำแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ โอ้จริงด้วยตอนนี้ฉันพร้อมจะออกไปเจอโลกกว้างแล้วล่ะ แหมถึงเวลาที่นายต้องมาทำงานแล้วนะ โอ้จริงด้วยได้เลยครับเฮ้ยถ้าคุณไม่มีผมคุณจะทำยังไงกันเนี่ย เออผมของฉันมันดูไม่ได้เลยอะแต่ฉันว่าเครื่องมัดผมแบบนี้ต้องช่วยฉันได้แน่นอน ไหนดูหน่อยสิ
Yeah.
วันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ อันนี้ไว้ตรงนี้ส่วนอันนี้ไว้ตรงโน้นเออนี่มันยากกว่าที่ฉันคิดไว้เยอะเลยนะเนี่ย แต่เลยต้องลองแบบนี้กันหน่อยแล้วล่ะอีกแค่นิดเดียวเองใกล้เสร็จแล้ว เยี่ยมเลยเราใช้ริบบิ้นแบบนี้ด้วยนะจากนั้นก็พันมันเข้าไปที่ผมแบบนี้ได้เลยละจ้าอีกรอบด้วยนะแค่นี้ก็เรียบร้อยเหมือนฉันทำลายสถิติได้ด้วยนะเนี่ย
Yeah.
ว้าวนี่มันดูดีมีสไตล์มากตอนนี้มาลองอีกรอบกันดีกว่านะ นี่เธอจริงจังปะเนี่ยเอ้ยก็ได้ อ๋อตอนนี้ฉันสวยแล้วล่ะ
Wow.
ว้าวฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ไหนมาดูหน่อยซิมันจัดการกับผมของฉันได้ไหม เออถ้าทาผมแบบนี้จะหยิกเกินไปหน่อยนะ โอ้สงสัยจะติดแล้วอ่ะ
Ouch. Wow.
โอเค
Achoo.
อุ๊ปส์
สวัสดีครับครับครับผมซื้อหุ้นตัวนั้นเรียบร้อยแล้วครับหืมได้สิครับฮะฮะ
ว้าว
ใช่แล้วล่ะได้สิครับ <laughs>
ว้าวเจ๋งมากเลยอ่ะฮะ
ผมขอซูชิกับสลัดหน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะ ใช่แล้วนี่แหละแผนของพวกเราฮะ อย่าหล่นเลยนะ กินให้อร่อยนะคะ
ฮะฮะฮะฮัชชิว
เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย อย่าลืมให้ติปด้วยนะคะ
เออเออเออได้สิครับผมมีแค่นี้แหละครับ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ตั๋วสำหรับโรงเรียนสุดหรูหรางั้นเหรอ เย้ โอ้ฉันว่ามันจะต้องเป็นที่นี่แน่เลย ฮะ โอ้ โอ้ โอ้หวังว่าโค้ก refill อันนั้นมันจะซ่อมได้นะฮ่าจริงด้วยอ่ะโอ้ว้าวนี่มันรถโรงเรียนงั้นเหรอ ฮะ ทำไมยามเขาปล่อยให้คนไม่ค่อยมีเงินแบบนี้เข้ามาในโรงเรียนของพวกเรานะ ฮะ ทำไมยามเขาปล่อยให้คนไม่ค่อยมีเงินแบบนี้เข้ามาในโรงเรียนของพวกเรานะบลาบลาบลา ฉันมีข่าวดีมาบอกทุกคนด้วยนะจ๊ะ
เออวิชาภูมิศาสตร์พวกเราจะบินไปที่เซเซลกันอีกแล้วเหรอครับ
ไม่ใช่หรอกนะฉันไม่อยากไปแล้วล่ะ ใจเย็นๆกันก่อนนะจ๊ะวันนี้พวกหนูมีเพื่อนใหม่กันด้วยนะลอรี่เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ยายเด็กคนนี้จะมาเป็นเพื่อนใหม่ของฉันเหรอ นี่ฉันจะต้องเป็นเพื่อนกับพวกนี้จริงๆเหรอเนี่ย ฉันว่าฉันไปก่อนดีกว่า นั่งได้เลยนะจ๊ะ ดูนี่สิแอนนี่เธอจะต้องไปยืมผ้าคีริ้วมาจากพานโรงแน่เลยอะเธอจะต้องไปหายูนิฟอร์มมาใหม่แล้วล่ะ <laughs> บางทีมันอาจจะเป็นแฟชั่นสำหรับคนรักโลกก็ได้นะเธอจะต้องเก็บมันมาจากถังขยะแน่เลยอะ
ไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวพวกเธอก็เบื่อเองแหละ
โอเคขอบคุณมากเลยนะอ้าว แหมฉันมาแล้วล่ะ <laughs> ว้าว ฉันจะต้องอยู่ที่นี่งั้นเหรอ <laughs> ไม่มีทาง นี่มันเตียงของฉันนะ เธอเข้าใจไหมจ๊ะ โอ้ขอโทษทีนะ อ้าว นี่มันก็ของฉันเหมือนกัน ออกไปดูนี่เลยนะ แล้วฉันจะไปนอนที่ไหนดีอะ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ดูนี่สิ เธอลองไปนอนในถังขยะดูดีไหม <laughs> ฉันว่าเธอน่าจะเหมาะกับที่นี่นะยายคนไม่ค่อยมีเงิน ใช่แล้วล่ะ ยังไงเธอก็ไม่เหมาะกับพวกเรา ใช่ไหม อ้าว อุ๊ปส์ <laughs> อ้าว ท่าทางเธอจะไปแล้วล่ะอ้าว ฮะ <laughs> ว่าแต่ยายสาวไม่ค่อยมีงานอย่างลอรี่จะไปอยู่ที่ไหนกันนะ เธอจะต้องกลับไปอยู่ในหมู่บ้านของเธอแน่เลย <laughs> นี่มันไม่เห็นตลกเลยนะ ฮะ <coughs> อรุณสวัสดิ์นะจ๊ะสาวๆอ้าว โอ้ อุ๊ยตายแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะ นี่แหละมื้อเช้าของฉัน ฮะ อ้าว รอด้วยสิ เฮ้ย <coughs> งั้นพวกเรามาคำนวณกันเลยดีกว่านะ โอเคค่ะ
Huh.
อ้าวใช่แล้วล่ะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลยอ่ะ แบบนี้มันไม่ work หรอกนะ52 ค่ะ ข้อนี้ตอบว่า 52 ใช่แล้วล่ะจ้ะลอรี่ ข้อต่อไปตอบว่า 37 ค่ะ เยี่ยมไปเลยล่ะ ถูกต้องเลยจ้ะ เธอคิดเร็วมากเลยอ่ะ เธอใช้อินเทอร์เน็ตจากค่ายไหนกันนะ ฉันไม่เห็นจะเข้าใจอะไรเลยอ่ะ
Oh, okay.
อ้าว อ๋อโอ้ <laughs> แล้วแบบนี้เธอจะทำยังไงกับกล่องพิซซ่าของเธอล่ะจ๊ะ ฮะ แหมเลิกคุยกันได้แล้วนะ งั้นพวกเรามาทำข้อต่อไปกันดีกว่านะ ฮะ
เออ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
Aha!
37ค่ะ ข้อนี้ตอบว่า 37 ค่ะ ฉันบอกว่าทำไมเธอจะต้องไปชาร์จไอโฟนของเธอด้วยเล่า ถ้าเธอสามารถเปลี่ยนเครื่องแบบนี้ได้นะ จริงด้วยอ่ะ จริงด้วย ไม่เห็นจะเซอร์ไพรส์ตรงไหนเลย สวัสดีจ้ะทุกคน
Huh?
ฮะ อ้าว
โอ้หวัดดี
สวัสดีจ้า
เสียงของเธอน่ารักมากเลยอะ
ขอบคุณมากเลยนะ
เธออยากจะไปเดทกับฉันหน่อยไหม
ไปสิ
อะไรนะ วันนี้ตอนทุ่มหนึ่งงั้นเหรอเจ๋งไปเลยล่ะ
ฮะ ว้า <laughs> แหมเธอมั่นใจกันไปหน่อยปะจ๊ะ <laughs> ดูนั่นสิ เธอรู้อะไรไหมตอนที่ฉันเห็นลอรี่ฉันก็กังวลมากเลยล่ะ <laughs> แครี่เธอไม่ต้องกังวลหรอกนะเดี๋ยวเธอก็มีตีนกาขึ้นหรอกเธอจะต้องยิ้มหน่อยแล้วล่ะจริงเหรอก็ใช่น่ะสิงั้นพวกเราไปกันดีกว่านะพวกขอให้เป็นวันที่ดีนะโอ้ อะไรอะอะไรนะนี่มันอะไรกันเนี่ยอ้าวอะไรอะนี่มันอะไรกันนะฮะอะไรอะอะไรกันเนี่ยลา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 ทำไมเธอดูเศร้าจังเลยอะฮะโอ้ฉันจะไม่มาว่ายน้ำที่นี่อีกแล้วนี่มันนางเงือกหรือเปล่าเนี่ยสาวๆพวกเธอจะไปไหนกันน่ะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะโอเคแปลกมากเลยอะลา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  ใช่แล้วนี่มันอร่อยมากเลยอ้าว
Huh.
อิวอิว เธอกินอะไรเป็นมื้อเที่ยงเหรอจ๊ะฮะก้างปลากับเปลือกกล้วยงั้นเหรอ <laughs> มันเจ๋งกว่านั้นเยอะเลยล่ะนี่คือพาย homemade ของฉันเอง
Oh, wow.
นี่มันกลิ่นอะไรกันเนี่ย
อ้าว
ว้าวฉันขอชิมหน่อยได้ไหมอะ
ตามสบายเลยนะ
ขอบคุณมากเลย อืม นี่มันอร่อยมากเลยล่ะอืม
ฮะโอ้ตามสบายเลยนะ โอ้ เฮ้ย โอ้แบบนี้มันกินไม่ได้หรอกนะโอ้แอนนี่พวกเราไปกันดีกว่านะ อ่าฮะ
อืม
งั้นพวกเรามาเริ่มกันเลยนะ
Huh.
โอ้ทำไมฉันจะต้องปลูกต้นไม้แบบนี้ด้วยเนี่ยฉันไปจ้างคนสวนมาก็ได้นี่นา ฉันชอบมันมากเลยล่ะ
เดี๋ยวฉันจะต้องไปซื้อเกมคอนโซลเครื่องใหม่หน่อยแล้วไม่ ฉันว่าฉันซื้อทั้งบริษัทเลยดีกว่า
Huh?
แหมไหนพวกเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะ อ่าฮะ อ๋อแบบนี้เธอจะต้องโดนเตะตูดออกจากโรงเรียนแน่นอน ฉันก็ว่างั้นแหละ <laughs> ไม่นะ ไม่เป็นไรหรอกนะ นี่คือต้นมะนาวนะคะ อ้าว อ้าวนี่มันเปรี้ยวมากเลยอะนี่มันอะไรกันเหรอจ๊ะ ใช่แล้วล่ะ โอเค แปลกมากเลยอะ รับน้ำมะนาวหน่อยไหมคะ เอาสิจ๊ะ น้ำมะนาวงั้นเหรอ เยี่ยมไปเลยล่ะ โอ้ โอ้ แหวะ เยี่ยมไปเลย โอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ โอ้สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็มาสักที ใช่แล้วล่ะ คุณแม่ของฉันเอารองเท้าใหม่มาให้ฉันด้วยนะ แล้วเธอล่ะอ้าวคุณแม่คะ แล้วไหนรองเท้าทองคำของหนูล่ะคะ นี่มันรุ่นล่าสุดเลยใช่ไหมคะอ้าวแบบที่หนูขอไงจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> คุณแม่คะ คุณแม่รู้ไหมคะ ลอรี่ ลอรี่จ๊ะ ฮะ ลอรี่ หนูรู้ไหมจ๊ะ พวกเขาไม่ยอมปล่อยให้แม่เข้ามาเลยล่ะ ลูกรัก นี่ของหนูนะลูก คุณแม่คะวิตายแล้ว แม่คิดถึงหนูมากเลยนะจ๊ะลูกรัก ลูกรักของแม่ แอนนี่เฮ้ย หนูได้เป็นเชียร์ลีเดอร์ด้วยนะคะคุณแม่ ฉันบอกว่าจะขายหุ้นตัวนั้นไง
โอ้ สวัสดีครับคุณพ่อ คุณพ่อลืมอีกแล้วเหรอครับ ว่าไงจ๊ะลูกรัก วันนี้พ่อจะต้องทำงานก่อนนะ พ่อคงไปไม่ได้หรอก นี่มันเหมือนกับปีก่อนเลยอะ
คุณแม่คะดูนี่สิคะ วันนี้หนูทำซูชิด้วยนะคะ โอเค หนูทำได้แล้วล่ะ โอ้อ้าวคุณแม่กำลังยุ่งอยู่เหรอคะ สวัสดีจ้า ไปเจอกันที่สนามบินเลยนะ ฉันกำลังไปแล้วล่ะ คุณแม่คะ เฮ้ คุณแม่คะ ดูรูปของหนูสิคะโอ้รูปนี้มันสวยมากเลยล่ะลูก ดูอันนี้สิคะเฮ้โอ้ว้าว มันสวยมากเลยละจ้า ทุกคนมานี่เร็วเข้า ใช่ มานี่แล้ว เร็วเข้า มานี่เร็วอ้าวขอบคุณมากเลยนะคะเฮ้หนูอยากได้อันนู้นด้วยค่ะ
อ่ะฮะ
แหมหนูชอบมันเหรอจ๊ะ
อืมอืมอือหือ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 
ฮะ ลอรี่ แม่ของเธอใจดีมากเลยอะเธอทำพายอร่อยมากเลยนะ
จริงด้วยอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะทุกคน <coughs> ลอรี่จ๋าบัตรทองคำของหนูหมดอายุแล้วนะจ๊ะ หนูคงจะต้องออกไปจากโรงเรียนนี้แล้วล่ะ แหมถึงเวลาที่จะต้องบอกลากันแล้วนะ ลอรี่จ๋าไปกันได้แล้วนะ เวลามันเป็นเงินเป็นทองนะจ๊ะอ้าวโชคดีนะ บ๊ายบาย ดูนี่สิ หรือว่าพวกเรา ใช่แล้วล่ะ งั้นพวกเรา ใช่พวกเราจะต้องช่วยเธอหน่อยแล้ว
คุณเมเบิลครับ คุณเมเบิล คุณเมเบิลครับ
ฮะ
เดี๋ยวพวกเราจ่ายค่าเทอมให้ลอรี่เองนะครับ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ งั้นก็ได้จ้า โชคดีนะจ๊ะ ขอบคุณมากเลยนะทุกค
ว้าว <laughs> ยินดีเสมอเลยล่ะ
น
ลอรี่เธออยากจะไปงานพร้อมกับฉันไหม
ไปสิฮะ <laughs>